วันนี้ก็ต้องขอพูดว่า ลาก่อนนะครับ ลามาก่อนเลย มาไม่รู้ไปไหนลาเต็ม เต็มก็อับผมเลย สวัสดีครับเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ เรามา ผ่าหัว บอน นางไหมกันนะครับ มาได้มา ได้มาสามหัวเดี๋ยวจะผ่าสักสองหัว แล้วก็เหลือไว้ เพาะหัวเต็มเต็มหนึ่งหัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มา ผ่าครึ่งเลยเสร็จแล้วก็ ต้องผ่าให้มีส่วนของ ผิวข้างนอกไว้นะครับ เขาจะงอกรากในส่วนผิวข้างนอก แล้วก็ถ้ามันมีตามี มีอะไรมีตุ่มที่จะงอกได้เราก็เว้นไว้ไปผ่านะครับตรงนั้น หลังจากนั้น เราก็จะมา แช่ด้วยน้ำปูนนะครับ น้ำปูนแดง ก็จะสามารถป้องกันเชื้อรา เชื้อต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ได้นะครับ แช่ไว้อีกสิบห้านาที แล้วเราก็เดี๋ยวเอาผึ่งไว้ให้แห้งสักครู่นะครับ ใส่ภาชนะนะ ผมเอาปูนแดงทาไปตรงที่ผ่าทุกชิ้นเลยดีกว่าเพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์นะครับ
Okay.
ทาไปเลย บ้านผมลมลงแล้วนะครับตุลาวันนี้มันที่ ยี่สิบห้าตุลานะครับ ลมลงแล้ว เรียกว่าเป็นลมแรกเลยก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะหนาวนานหรือเปล่า เราก็เป็นมือใหม่นะครับ มือใหม่ อยากจะเข้าวงการกับเขามาทำมั่ง ก่อนก็ปลูกผักชีอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมาปลูกไม้ประดับอะไรอย่างเงี้ยหรอก ปลูกผักชีปลูกพริก ปลูกผักนิดๆหน่อยๆ ตอนนี้กระแสมาแรงเหลือเกิน ชุดไม่อยู่ติดของให้ตามเข้าไปหน่อย โอเค นี่น้ำน้ำครับน้ำแล้วครับ เอาพอชื้นนะครับ เช็ดดู นิดนึง ได้แล้ว ทำการวาง วางเอาด้านที่เป็น เป็นเปลือกเนี่ยเอาลงนะครับ เขาจะงอกรากมาตรงบริเวณเปลือก นี่กระปุกมันเล็กชิดเกินไปหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราต้องแยกออกมาอยู่ดี โอเคแล้วปิดฝา เดี๋ยวมาเจอกันนะครับงอกมาอะไรมาอัปเดตกันครับ ประมาณสามถึงสี่อาทิตย์นะครับ สามถึงสี่สัปดาห์จะได้ไม่งง แล้วเจอกันใหม่นะครับ วันนี้ก็ต้องขอพูดว่า ลาก่อนนะครับ มาไม่รู้ไปไหนลาเต็ม เต็มก็อับผมเลย เออ ก็เสียหายครับเสียหายแต่หลักร้อยนะครับ เสียหายหลักร้อย เสียหายหลักร้อยก็ อืมผิดพลาดเอามาแบ่งกันแล้วกันครับ ความผิดพลาดก็เอามาแบ่งกันได้เผื่อ ท่านใด <coughs> ยังไม่ทราบว่าเอ้ยมันผ่ายังไงส่วนท่านที่ มีความรู้ก็แบ่งปันมาได้นะครับผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับ YouTube มือใหม่แล้วก็ นักเลี้ยงบอนมือใหม่นะครับ ไม่กี่เดือนมานี่แหละ ก็วันนั้นดู ก็ดูใน YouTube แหละหาข้อมูลจากหลายๆที่แล้วก็เอามาทำแต่ว่าด้วยความรีบเร่ง จะเอามา ถ่ายคลิปให้มันเสร็จๆไป ก็ ควรทำด้วยความ ระมัดระวังมีขั้นมีตอนนะครับ ความสะอาดนี่สำคัญนะครับหัวบอน มองข้ามไม่ได้ครับเชื้อเรามองไม่เห็น อืม เป็นประสบการณ์นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชม บ้างนะนะ ท่านไหนที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ติดตามผมดูไว้แล้วกัน ผมก็ เอาแหละถ่ายกันแบบจริงๆนี่แหละผิดก็บอกว่าผิด ขึ้นราก็ขึ้นรา นะฮะไม่มาเฮ้ยมาบิ้วมาอะไร ก็เล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ มันก็เป็นความผิดพลาด ที่ว่า ขึ้นลา ทั้ง ทั้งอับเลย นะครับอันนี้เป็นความผิดพลาดก็เอามาให้ดูกัน ผมคิดว่านะครับภาชนะที่ผมเอามาใส่เนี่ย มันเป็นภาชนะที่ใช้แล้วใส่กับข้าวมาแล้วแล้วผมก็ล้างแล้วนะฮะ แต่ว่ามันคงใส่ของกินเนี่ยมันน่าจะมีเชื้ออะไรตกค้างอยู่ แล้วก็การล้างหัวบอนวันนั้นน่ะ คิดว่ายังล้างไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็เลย เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาผมเททิ้งไปหมดแล้วล่ะครับเมื่อกี้ไปดู ว่าจะเอามา เอามาแก้ไขมันแก้ไขไม่ได้ครับหัวมันเน่ามันนิ่มหมดแล้วเททิ้งหมดเลย เนี่ยขนาดมือไปโดนนะยังคันเลยขนาดหัวเน่าๆนะ ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าผ่าหัวบอนเนี่ย ภาชนะ ภาชนะ หนึ่งเลยนะครับภาชนะที่ใส่เนี่ย สำคัญ เป็นภาชนะใหม่ก็ยิ่งดีของผมเป็นภาชนะที่ใช้แล้วแต่ล้างแล้วนะ แล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วด้วยแต่วันนั้นรู้สึกว่า ไม่ได้ลวก อ่า แล้วก็หัวหัวบอนที่ผมเอามาเนี่ย ไม่ได้ล้าง ครั้งแรกก่อนผ่าเนี่ยให้มันสะอาดเท่าที่ควรมันน่าจะมีเชื้อราติดมาจากในดินได้ นะฮะ ผมว่านะ มันต้องดูปัจจัยหลายๆอย่าง แล้วก็ วันนั้นแช่แค่น้ำปูน แล้วก็น้ำปูนที่ผมใช้เนี่ย มันละลายน้ำมานานแล้วหลายอาทิตย์แล้วผมไม่ได้ละลายใหม่ๆเลย แล้วมีอะไรอีก ก็มีประมาณนี้ วันที่ แช่น้ำปูนเนี่ย ผมก็ไม่ได้ใส่น้ำยากันลานะ แล้วเวลาผึ่งเนี่ย คิดว่าอาจจะผึ่งแล้วไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ด้วย นะครับ ผึ่งแล้วไม่ค่อยแห้ง แล้วก็รีบเอามา อบไว้เนี่ย ขนาดทาปูนนะไม่แน่ใจเอาปูนแดงมาทาอีกทีนะ ก็ยังเยียวยาอะไรไม่ได้เลย นะครับก็ เป็นอุทาหรณ์ อันนี้เป็นความผิดพลาดเอาเอามาแบ่งกันแล้วกัน ตอนแรกก็คิดอยู่เอ๊ะจะเอามาแบ่งดีไม่แบ่งไม่แบ่งดีเอ๊ะ ผิดพลาดแล้วเอาออก YouTube อย่างนี้จะดีไหม ผมตัดสินใจเอามาออกเลยแล้วกัน พลาดก็เอาประสบการณ์มาแบ่งกัน นะครับ ก่อนเดี๋ยวผมทำ ผ่าหัวบอนคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะปรับปรุงใหม่ เอาแบบ ปรับปรุงจากเวอร์ชันนี้แล้วเดี๋ยวมาดูผลกันใหม่นะครับก็ถ้าคลิปนี้ถูกใจ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ